นี่นะคะเราวันนี้ก็มาทำแกง red curry พอมันเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่มะเขือเลย ผัดให้เครื่องเข้ากับมะเขือก่อนนะคะแล้วเราค่อยมา ใส่อันนี้เนาะมันจะได้รสชาติแบบเข้มข้น งั้นเราก็ใส่กะทิเลยนะคะ กะทินี้จะใช้ประมาณ1กล่องนะคะ ว่ามะเขือมันจะได้แบบ นุ่มๆเนาะจะชอบทานมะเขือนะคะเวลาทำแกงเนี้ยชอบทานมะเขือ ที่แบบมันนุ่มๆจะไม่ค่อยแบบ กึ่งสุกกึ่งดิบจะไม่ชอบ นะคะเราก็รอให้มันเดือดเนาะ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะเราไม่อยากให้มันข้นมากนะคะเราก็เติมน้ำไปประมาณ นิดนึงนะคะเพราะว่า ลดความข้นของกะทิเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่เติมน้ำลงไปนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะข้นมากนะคะ รอให้มันเดือดแป๊บหนึ่งแล้วเรามาปรุงรสกันนะคะเราก็ปรุงรส ด้วยคนอนะคะ คนอประมาณนี้ แล้วก็น้ำปลา ประมาณนี้ก่อนเนาะนิดหนึ่งก่อนเพราะว่า เราจะได้รู้รสชาตินะคะว่ามันเค็มไปหรือเปล่า นี่ค่ะแล้วก็มาคนกันแล้วก็รอให้มันเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้ใช้มือจับนะคะเพราะว่า เมื่อก่อนใช้ อันนั้นเนาะมันค่อนข้างที่จะ เวลามันไม่ค่อยแบบ ได้มุมเท่าไหร่ก็เลยใช้มือจับเอาแล้วกัน ง่ายดี นะคะเราคนแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะคนให้มันทั่วๆเนาะให้แบบ น้ำปลากับผงปรุงรสมันทั่วๆนะคะแล้วก็ รอแป๊บหนึ่งเราก็มาชิมกัน นี่นะคะ อันนี้คือไว้ทานกับขนม จีนได้เลยนะคะ แล้วก็ข้าวเปล่าร้อนๆอร่อยมาก พวกแกงเขียวหวานแกง แดงนี่ค่ะ คือจะทำค่อนข้าง ได้คล่องนะคะ เพราะว่า จะทำบ่อยเนาะ สมัยแบบ ตอนที่แบบลูกสาวอยู่อะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เดือดแล้ว เรามาชิมกัน น้ำนี่ก็จะใส่เยอะไปนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า ไม่อยากให้กะทิมันข้นเกินไป เดี๋ยวตัดหวานอีกนิดหนึ่งลืมน้ำตาล นี่นะคะ เราก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลอ้อยนะคะ ลองใช้ดูเนาะว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าไม่เคยใช้น้ำตาลอ้อย ทำกับข้าวเลยนะคะ ส่วนมากน้ำตาลอ้อยนี้จะเอาไว้ทำ พวกขนมหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ นี่นะคะ เราก็ รอแป๊บหนึ่งรอให้น้ำตาลอ้อยมันละลาย แล้วค่อยมาชิม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะคะ น้ำตาลอ้อยเราใส่ไปแล้ว อยากลองแบบทดลองดูว่าถ้าเราใส่น้ำตาลอ้อยอ่ะ คือมันรสชาติที่มันจะ ยังไงจะอร่อยไหม อยู่ตรงไหนล่ะ หาไม่เจอแล้ว หายไปแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราลองมาชิมกันเลย เดี๋ยวขอใส่น้ำตาลอ้อยอีกก้อนหนึ่งแล้วกัน รู้สึกว่าน้ำตาลอ้อยนี่คือมันจะละลายเร็วมากเลยเนาะ นี่นะคะ น้ำตาลอ้อยเราก็ละลายแล้วนะคะ ลองมาชิมกันอีกครั้งเนาะ รสชาติโอเคแล้วค่ะ ไม่หวานมาก จากนั้นเราก็มาใส่อันนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้า ต้มนานกว่านี้มันเดี๋ยวมันจะ นัวเกินไปเนาะเดี๋ยวมันจะข้นเกินไปค่ะประมาณนี้แหละ อันนี้เราก็ใส่ นี่นะคะ โหระพาเยอะๆเลย เพราะว่าใส่เยอะก็หอมเยอะนะคะเดี๋ยวมันก็หดเอง เราจะใส่เยอะขนาดไหนเดี๋ยวมันก็หดนะคะมันก็ยุบตัวลง อย่างนี้ค่ะเสร็จแล้วค่ะหอมมากเลยกลิ่นหอมมากเลยนะคะเป็นแกงแดงที่แบบแกงแดงใส่มะเขือที่แบบหอมมากและอร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ